ข้อสอบ Barron TOEIC ชุดที่ หนึ่ง ข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก ในข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวเลือกมีรากศัพท์มาจากคำว่า arrive มาถึง arrive เติม d เป็น verb สอง verb สาม arriving เป็น verb ing to arrive เป็น infinitive with to ต้องการตัวใดดูที่โจทย์ All employees are expected at the office on time every day คำใบ้คือ expected ฟังดีๆ expect to do something คาดหวังที่จะทำบางสิ่ง ดังนั้นประโยคนี้จึงตอบ to arrive. All employees are expected to arrive. พนักงานทุกคนถูกคาดหวังว่าจะต้องมาถึงที่ทำงานตรงเวลาในทุกวัน ร้อยยี่สิบเก้า ทดสอบเรื่องบุพบทอีกแล้ว by โดย ภายใน จะนิยมวางหน้าชื่อพาหนะ เช่น by bus by taxi by car by plane ในความหมายว่าภายใน เช่น uh, I will have to finish this project by this Friday ฉันต้องทำโครงงานนี้ให้เสร็จภายในวันศุกร์นี้นะ To บอกทิศทางว่าจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง หรือจะบอกจากเวลาหนึ่งไปอีกเวลาหนึ่งก็ได้นะคะ For สำหรับหรือเพื่อ และ from จาก เลือกตัวใดดูที่โจทย์ All expenses must be approved the department head at the beginning of each month. ให้แปลย้อนหลังนะ หัวหน้าแผนกจะต้องอนุมัติ แต่ละคนเขียนว่าปรับปรุง approve ขอแก้นะคะ approve แปลว่า อนุมัติ หัวหน้าแผนกจะต้องอนุมัติค่าใช้จ่ายทั้งหมด ทุกๆต้นเดือน แต่เขาเอามาเขียนให้เป็น passive voice คือประธาน verb to be กริยาช่องสาม บุพบทที่ถูกจะต้องเป็น by ดังนั้นข้อนี้เราจะตอบ A ร้อยสามสิบ บุพบทอีกแล้ว คำใบ้อยู่ที่ from from one to two ตอบ B boy. The meeting will take place tomorrow from ten to eleven. การประชุมจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้จาก สิบโมงเช้าจนถึง สิบเอ็ดโมง ร้อยสามสิบเอ็ด รูปต่างๆของกริยา have ให้ดูที่โจทย์ก่อนนะคะ We finish this work soon. เราทำงานให้เสร็จเร็วๆนี้ because the deadline is approaching. เพราะว่า deadline ใกล้เข้ามาแล้ว บอกเหตุและผลแล้วก็ข้างหลัง is approaching เขียนเป็น present continuous ดังนั้นจะต้องข้างหน้าก็จะต้องเป็น present present simple ตอบ สี่ will have we have to have to มีความหมายว่าต้องนะคะ จะใช้กับประธาน I you we they บอกสิ่งที่ต้องทำ ร้อยสามสิบสอง ตัวเลือกมีรากศัพท์มาจากคำว่า decide ตัดสินใจ decision เป็นคำนาม การตัดสินใจ decisive เป็น adjective ซึ่งเด็ดเดี่ยว decidedly เป็น adverb อย่างไม่ต้องสงสัย คำใบ้คือ this ให้รู้ว่าคำนามที่ตามท้ายต้องเป็นคำนามเอกพจน์หรือนับไม่ได้ เราจึงตอบข้อ สี่ This decision is very important. การตัดสินใจนี้สำคัญมาก So ดังนั้น think it over carefully จริงๆมันมาจาก you think it over carefully คุณน่ะจงไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะ ร้อยสามสิบสาม เป็นรูปประโยคคำสั่ง ให้เลือก turn turn รูปไหนไปใช้ร่วมกับบุพบท off มีความหมายว่าปิด จงปิดไฟก่อนที่คุณจะออกจากสำนักงาน เป็นประโยคคำสั่ง จะต้องใช้กับกริยาไม่ผัน หรือกริยาพหูพจน์ก็ได้ ดังนั้นจึงตอบข้อ A Turn off the light จงปิดไฟ before you leave the office ก่อนที่คุณจะออกจากสำนักงาน จริงๆอ่ะประโยคนี้ถ้าจะพูดให้สมบูรณ์จะเป็น you turn off the lights คุณปิดไฟด้วยนะ อย่างนี้นะคะ ออกนอกเรื่อง turn off ปิดแล้ว synonym ของมันคือ switch off เผื่อวันหลังไปเจอนะคะ ตรงข้ามกับ turn on หรือ switch on ร้อยสามสิบสี่ The new rug looks very nice that table อ่า เราต้องการบุพบท แล้วตัวเลือกมีคำนามและบุพบท bottom ส่วนล่างหรือก้น floor เป็นคำนามหมายถึงพื้น down ลงไปเป็นบุพบท Under ใต้เป็นบุพบท เราต้องการ prepo จึงตัดข้อ A และ B boy ทิ้ง ดูที่โจทย์ The new rug looks very nice. Rug คือพรมที่แบบเป็นผืนเล็กๆนะคะ เจ้าพรมผืนใหม่เนี่ยดูสวยงามเหมาะสมมาก เมื่อมันอยู่ตรงจุดๆของโต๊ะตัวนั้น คำตอบที่ถูกต้องจึงเป็น under อยู่ใต้โต๊ะนั่นเอง ร้อยสามสิบห้า เป็นรูปต่างๆของ verb to be is uh, is ใช้กับ he she it นามเอกพจน์และนับไม่ได้ใน present simple tense was ใช้กับ he she it นามเอกพจน์และนับไม่ได้ใน past simple tense were ใช้กับ you we they นามพหูพจน์ใน past simple tense did ไม่เข้าพวกเลย ออกมา did เป็น verb ช่องสองของ do นะคะ เสร็จปุ๊บคำใบ้อยู่ที่ the books ค่ะ ประธานคือ the books หนังสือ that he recommended ที่เขาแนะนำ not very interesting ไม่ค่อยน่าสนใจ ดูที่ book เติม s เป็นพหูพจน์ เราจึงต้องใช้กริยาพหูพจน์ ข้อนี้จึงตอบ were ร้อยสามสิบหก ทดสอบความรู้เรื่อง conjunction although ใช้วางหน้าประโยค มีความหมายว่าแม้ว่า ใช้เชื่อมโยงข้อความที่ขัดแย้งกัน While ขณะที่เชื่อมโยงสองเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นพร้อมๆกัน หรือเกิดขัดแย้งกัน Because เพราะว่าใช้วางหน้าประโยค ที่เป็นเหตุเป็นผลกัน During เป็นบุพบท ใช้วางหน้าเวลา มีความหมายว่าระหว่าง เช่น during summer during lunch break อย่างนี้นะคะ เลือกตัวใดดูที่โจทย์ อ่ะ his lecture เป็นคำใบ้ his lecture เป็นวลีค่ะ ดังนั้นตัดข้อ A และ C เหลือ B กับ D dog ให้ดู Mister Ken is not particularly interesting speaker. Mister Ken ไม่ใช่คนที่เป็นนักพูดที่น่าสนใจนัก and several people fell asleep during his lecture. และหลายคนพลอยหลับในระหว่างการสอนบรรยายของเขา เหมือนใครแถวๆนี้เลย นักเรียนหลับประจำ โอเค อ่า นี่คือเอ่อทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ ยังไงฝากติดตามคลิปต่อไป Thank you for watching and see you next time.